แม่แซบเกินปุยมุย อวดหุ่นปังใส่บิกินี่ขับผิวสว่างจ้า มาร์กี้อวดหุ่นสุดปัง สำหรับสาวมาร์กี้ราศีถือว่าเป็นนางเอกสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคน โดยเจ้าตัวนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงภาพยนตร์โฆษณาให้กับเครื่องสำอางพร และเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 มีผลงานละครเรื่องแรก คือกุหลาบตัดเพชร และมีผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จัก คือคุณยายสายเดี่ยว และบาดาลใจ และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานมาให้แฟนๆ ได้ติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้ว แต่สาวมาร์กี้ก็ยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดมาร์กี้ก็ทำเอาไอจีแทบลุกเป็นไฟ เมื่อเจ้าตัวได้หยิบชุดบิกินี่สีชมพูสดใส มาสวมใส่ ขับผิวขาวผ่องให้ยิ่งมีออร่าสว่างจ้าไปหมด พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า "Life is good when every day feels like vacay" ลุคนี้ damage รุนแรงมาก ความขาวกระแทกตา จนงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับ เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความแซ่บของแม่มาร์กี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ